السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. น้องๆนักศึกษาที่รักทุกคนนะครับ ด้วยความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และด้วยความเมตตาของพระองค์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เราเป็นคนหนึ่ง ที่ได้มีโอกาส มากราบไหว้พระองค์ แสดงตนถึงความเป็นบ่าว แล้วก็ยอมรับถึงความเป็นเจ้าของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกครั้งเราขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺให้เราได้มีโอกาสมาพัฒนาตัวเองณสถานที่แห่งนี้ ทั้งนี้เพื่อได้รับความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้า ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้เนี่ยต่างก็ต้องการความสำเร็จกันทั้งนั้น แต่ที่น่าเสียดายคนที่ มีความคิดว่าความสำเร็จที่แท้จริงมันแค่โลกนี้นี่ เป็นส่วนใหญ่ ส่วนคนที่มองสามารถมองเห็นมองทะลุโลก ที่นบีบอกว่าอัลกัยซุมันดานะนัฟซะฮูวะอามิลาลิมาบะดัลเมาต แสดงว่าคนฉลาดในทัศนะของท่านนบีนี่เขามองทะลุโลกนี้ไปยังโลกหน้า ความสำเร็จแค่โลกนี้ไม่พอสำหรับเขา เขาต้องสำเร็จในโลกหน้าด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยฮัมดุลิลละห์ มันเป็น มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องพัฒนาตัวเราเอง นะครับทำอย่างไรให้เราสำเร็จในโลกนี้ให้ได้ และทำอย่างไรให้เราสำเร็จในโลกหน้าให้ได้เช่นเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนหวังไว้อย่างนั้นไม่มีใครที่ไม่ต้องการความสำเร็จ พูดถึงความสำเร็จของเราที่ต้องการพัฒนานี่ครับ ขออนุญาต เอ่อเปรียบเทียบอย่างหนึ่งบอกว่าการที่คนหนึ่งจะพัฒนาตัวเองได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเอง ถ้าเราจะพัฒนาตัวเองไปในสิ่งที่ดีขึ้น เราจำเป็นเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงในสิ่งในบางอย่างที่เรามี คนที่จะพัฒนาตัวเองไม่สามารถจะพัฒนาได้ หนึ่งก็คือจิตต้องพัฒนาก่อน คือได้ยิน นะฮะพวกเราคงเคยได้ยินคำว่าพัฒนาอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนานี่ชัด หมายความว่าถ้าจะพัฒนาตัวเองเนี่ยต้องพัฒนาใจด้วย ถ้าใจไม่พัฒนาพัฒนาเฉพาะภายนอกเนี่ยพัฒนาไปก็ติด เพราะจิตเราอยู่ที่เดิมไม่ได้พัฒนาให้มันดีขึ้น นั่นประการที่หนึ่ง ประการต่อมาก็คือเกี่ยวกับจิตแล้วฮะเกี่ยวกับภายในของเรา คนที่ต้องการพัฒนาตัวเองเนี่ย จำเป็นจะต้องถอดบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองมีจำเป็นต้องเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองทำหรือจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์บางอย่างที่ตัวเอง ฝังไว้เบื้องลึก เขาบอกว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองนั้นเนี่ยเราจำเป็นเราจะ เราจะต้องทำตัว ต้องต้องไม่เป็นลิงกำถั่ว ลิงกำถั่วหมายถึงว่ากำถั่วตัวเองไม่ยอมปล่อย นิทานลิงกำถั่วไม่ทราบว่าทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่า มีคนต้องการจับลิง เพื่อจะเป็นอาหารหรือเพื่อทำอะไรอย่างหนึ่ง นะฮะใช้วิธีการล่อด้วยการที่ทำกล่องกล่องหนึ่งแล้วก็ทำรูเล็กๆพอจะจุมือลิงได้แล้วก็ใส่ถั่วเข้าในกล่อง ผูกกล่องไว้ให้แน่น เมื่อลิงเนี่ยล้วงมือเข้าไปในกล่องเนี่ยก็หยิบถั่วพอหยิบถั่วเนี่ยมือของลิงเนี่ยมันก็กำพอกำถั่วเนี่ยมือก็ใหญ่ขึ้นดึงเนี่ยมันติดที่รูกล่องมันไม่ยอมมันมันไม่ขึ้น นะฮะมันไม่ขึ้นก็ติดอยู่ในรู เพราะว่าตัวเองกำถั่วอยู่ลิงที่กำถั่วอยู่เนี่ยมือมันไม่ปล่อยมันเลยขึ้นไม่ได้พอเห็นภาพนะ ดังนั้นเนี่ยมันมีทางรอดทางเดียวที่ลิงนั้นจะรอดได้ก็คือปล่อยถั่วนั้นเสียแล้วก็วิ่งหนีมันถึงจะรอด แต่ปัญหาก็คือลิงไม่ยอมปล่อยถั่ว ดังนั้นเนี่ยตัวเองต้องตายเพราะว่า นะฮะยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองมีคือถือในในถั่วที่ตัวเองกำอยู่ไม่ยอมปล่อย มันก็เลยตายเพราะเพราะถั่วที่ตัวเองถือไว้ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะพัฒนาจะพัฒนาตัวเองจำเป็นอย่าเป็นลิงที่กำถั่ว ไม่แน่อาจจะตายกับอุดมการณ์ที่ตัวเองมีที่ไม่ยอมปล่อยก็ได้ เหมือนกับลิงที่กำถั่วในวันนั้น นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งถ้าหากว่าเราต้องการพัฒนาตัวเองเนี่ย ต้องยอมรับเราไม่ใช่ถูกทุกเรื่องเราไม่ใช่ผิดทุกเรื่อง แต่สิ่งที่บางอย่างที่เราจำเป็นต้องปลดปล่อยมันบ้างเนี่ย อุดมการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เราแน่นเกินไปเนี่ยบางครั้งอุดมการณ์นั้นมันอาจจะรัดคอตัวเองให้ตายเหมือนลิงวันนั้นที่กำถั่ว เสียดายครับถ้าลิงนั้นปล่อยถั่ววันนั้นเขาอาจจะรอดชีวิตแต่เขาไม่ยอมปล่อย เหมือนกับคนบางคนที่เขาไม่ยอมปล่อยอุดมการณ์ของเขาให้ไป ต้องการยืนหยัดบนอุดมการณ์จนกระทั่งว่าฆ่าตัวเองก็มีไม่น้อยในสังคมนี้ ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทุกคนน้องๆทั้งหลาย การเปลี่ยนแปลงคนมันมีกระบวนการหลายกระบวนการ นะครับ หนึ่งในสองที่กล่าวมานะครับสรุปง่ายๆก็คือจิตของเราต้องพัฒนาไปพร้อมๆกัน อีกทั้งเราต้องยอมรับว่าเรามีข้อบกพร่องที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงที่เราจำเป็นจะต้องปลดปล่อยแล้วเราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอยู่สังคมนี้จะได้มีความสุขมากขึ้นครับก็ขอฝากให้พี่น้องทุกคนและก็แก่ตัวผมเองด้วยครับมีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์